สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนทจะมารีวิวลองบอร์ดแผ่นแรกในชีวิตของเนทด้วยตรูน Rayne whip สี่สิบเจ็ด Peacock Deck ค่ะ ซึ่งบอร์ดอันนี้นะ เป็นบอร์ดแรกที่เนทจะได้มาลองเล่นกันเลย เป็นแบบเป็นของตัวเองจริงๆ ตัวนี้นะคะลองดูลายเขาสิ น่ารักกรุบกริบไหม แล้วก็ ลายเขาไปจะเป็นสกรีนมันๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาลองดูกันว่า ถ้าเล่นจริงๆแล้วว่าลายมันจะลอกง่ายหรือเปล่านะ ส่วนวัสดุที่เขาทำอันนี้ลองดูจะทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็น้ำหนักอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณสองกิโลนะ เพราะว่าเป็นน้ำหนักที่เหมาะสำหรับผู้หญิงในการเล่น longboard เลย เพราะว่าถ้าสมมติเราใส่ truck ใส่ล้ออะไรเข้าไปแล้วอ่ะ น้ำหนักรวมๆมันจะอยู่ที่สองกิโลกว่าสามกิโล ซึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องควงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่หนักเกินไป อ่ะ แล้วนี่เรื่องความยาว เออก็ ถ้าเทียบกันก็คือตัวแทบจะเท่าตัวเน็ตแล้วนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยความยาวเนี้ยมันเหมาะกับสำหรับคนที่เล่นสายแดนซ์เพราะว่าจะทำให้เราอ่ะมีพื้นที่ในการเต้นการหมุนการเหยียบขวาเหยียบซ้ายบนบอร์ดได้มากขึ้น ซึ่งตัวนี้เนี่ย Longboard อันเนี้ยจะความกว้างหน้าบอร์ดอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมาะกับสาย dancing แต่ว่าอยากจะโชว์อวดความรู้นิดนึงกรุบๆ ก็คือจริงๆแล้วจะเล่าว่า longboard เราอ่ะมันจะมีอยู่สองสไตล์การเล่นก็คือสไตล์ dancing แบบที่เน็ตเลือก กับอีกอันหนึ่งคือฟรีสไตล์ซึ่งฟรีสไตล์จะเป็นแนวแบบควงบอร์ดป๊อปแผ่นหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บซึ่งเน็ตคงไม่ใช่ทางเน็ตจริงๆนะนะคะ ก็เน็ตเลือกแล้วว่าเราจะมาสาย dancing สวยๆพริ้วๆนี่เอง ซึ่งฟรีสไตล์เนี่ยเออก็จะเหมาะกับบอร์ดที่ขนาดสั้นกว่าแผ่นนี้ แล้วก็มี เขาเรียกว่าพื้นผิวค่อนข้างเรียบ เพราะเวลาที่เขาป๊อปแผ่นเสร็จแล้วต้องกระโดดยืนข้างบนน่ะ มันจะทำให้แบบมั่นคงมากกว่า มากกว่าแผ่นที่เป็นแบบว่าโค้งๆแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการที่มันโค้งแบบนี้มันจะไม่ดีนะคะ ก็มันจะทำให้เราอะรู้ว่า จุดสิ้นสุดของแผ่นเวลาที่เราเต้นโดยที่เราไม่ได้มองแผ่นเนี่ยมันคือจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน แล้วมันก็จะรับกับรูปเท้าเรามากที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับเอ่อความชอบส่วนบุคคลหรือว่าสไตล์การเล่นที่เราเลือก อย่างเน็ตเลือก dancing เน็ตก็จะมาทางนี้ที่เป็นแบบโค้งๆหน่อย อ่ะเน็ตอยากได้อุปกรณ์อื่นค่ะ เอา truck ค่ะ ปิ๊งค่ะ ปิ๊งแล้วต้องมา มาแล้วค่ะ truck ไม่น่าเชื่อ ว่า production อย่างเราจะสามารถมี truck โผล่ขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะ ซึ่ง truck ที่เน็ตเลือกในวันนี้ก็คือ อ่า เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ ปารีส ยี่ห้อปารีส อันเนี้ยที่เน็ตเลือกตัวเนี้ยเพราะว่า truck ของปารีสเขาอะจะให้ความพลิ้วเฟี้ยวฟ้าวมากกว่า truck ของคาลิเบอร์ที่จะให้ความรู้สึกมั่นคง นิ่ม นิ่งๆ กับแผ่นเรามากกว่านะคะ แล้วก็ bushing ค่ะ มาแล้วค่ะ bushing ซึ่ง ยี่ห้อที่เน็ตเลือกวันนี้นะคะ ก็คือ Orangatang เป็นแบบ Orangatang Nipple ซึ่งรุ่นที่เน็ตเลือกมามันจะให้ความแบบ soft ๆนิ่มๆ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับ สาย dancing นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราอยากจะได้ความพลิ้วไหวเวลาที่เราเหยียบหรือออกท่าหรือหมุนตัวอะไรใด ๆ เนี่ย แบบนิ่มๆอย่างเงี้ยมันจะให้ความพลิ้วไหวมากกว่า <laughs> อยากจะโชว์ภูมิอีกสักนิดหนึ่งก็คือ bushing เนี่ยนะ มันมีอยู่สองแบบหลักๆ คือจะเป็นแบบ cone แล้วก็เป็นแบบบาเรลแบบนี้ บาเรลก็คือจะเป็นตรงๆ cone ก็คือจะเป็นแหลมๆถูกไหมแต่จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีหลากหลายชนิดแบบแตกระแหงลงไปอีก ก็จะมีแบบ flat barrel flat cone อะไรประมาณนั้นเยอะแยะ อันนี้จะต้องไปศึกษากันอีกทีหนึ่งการที่เราจะเลือกเออขอโทษนะคะพอดีมีแขกรับเชิญ การที่เราจะเลือก bushing เนี่ยนะคะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กันว่าเราอะชอบความชอบแบบไหน อยากจะได้บอร์ดที่พลิ้วไหวเฟี้ยวฟ้าวหรืออยากได้บอร์ดที่มั่นคงนิ่มๆนิ่งๆ ตัวแบบบาเรลที่เน็ตเลือกของอันเนี้ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ทั้งฟรีสไตล์แล้วก็ dancing เลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะพิเศษมากกว่าคือมันเป็นบาเรลที่ให้ความรู้สึกแบบว่านิ่มแล้วมันก็จะพลิ้วไหวมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัว พื้นฐานแล้ว bushing แบบบาเรลเนี่ยจะให้วงกว้างที่กว้างกว่า ให้ความมั่นคงกว่า bushing ที่เป็นทรง cone ซึ่งที่มันเป็นพอพอมันแหลมปุ๊บอะมันจะเป็นวงเลี้ยวที่แบบเลี้ยวแบบ เลี้ยวเขาเรียกอะไรนะแคบๆป้าแล้วก็จะมีความเฟี้ยวฟ้าวมากกว่านั่นเอง งั้นเราไปต่อกันที่ล้อค่ะ มา มาแล้วค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Brush Orange Morgan Pro Series นั่นเอง ซึ่งอันนี้เน็ตเลือกเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็แกนข้างในสีแดงนั่นเองค่ะ เพื่อความเฟี้ยวฟ้าวของบอร์ดเน็ต ทางนี้ทางนั้นเน็ตแค่เอาสินค้าหรือว่าอุปกรณ์ส่วนหนึ่งมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้อยากจะศึกษาหาข้อมูลหรืออยากจะดูรุ่นอื่นๆมากกว่านี้ลองไปติดตามได้ที่เพจ ห้าสิบ Degree Angle ค่ะ ไปเลย อ้อ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการประกอบบอร์ดทั้งหมดกันนะคะ ไปเลยทุกคน และตอนนี้นะคะเนทก็ประกอบตัวบอร์ดของเนทเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับติด grip tape เรียบร้อยเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ สนใจอยากจะรู้วิธีการติด grip tape ครั้งแรกด้วยตัวเอง หรือวิธีการติด grip tape แบบง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวเนทจะใส่ลิงก์ที่เนททำเอาไว้แยกอีกคลิปหนึ่งไว้ที่ description นะคะ ส่วนบอร์ดที่เราทำเสร็จแล้วก็นี่ หน้าตาแบบนี้เป็นล้อสีขาวนะคะของ Blood Orange นะคะ แล้วก็เป็นตัว truck ของ Paris นะคะ ใส่ด้วยตัว bushing ของ Orange กระแตง Nipple ค่ะ นี่ เท่เปล่าอ๋อแล้วก็อันนี้ลูกปืนค่ะที่ใส่เข้าไปข้างในนะคะ นี่ภาพรวมตื่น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 ถ้าใครสนใจ accessory ชิ้นไหน อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ร้าน fifty Degree Angle ด้วยนะคะ จะบอกว่าร้าน fifty Degree Angle เขาเนี่ยมีของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเออของ longboard ที่เป็นบอร์ดเอง ตัวอุปกรณ์ในการแบบว่าเสริมอัปเกรดบอร์ดของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไปกดติดตามกันไว้เลยร้าน fifty Degree Angle ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปลองถ่ายดูกันว่าความรู้สึกแรกที่เราได้สัมผัสบอร์ดใหม่เอี่ยมอ่องอันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย โอ๊ยติด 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 ค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ไปลองไถบอร์ดกันมานะคะ ก็พบว่า บอร์ดมัน เฟี้ยวฟ้าวมากเลยอ่ะ มันเฟี้ยวฟ้าวมันพริ้ว เหมือนเหมือนยืนบนเมฆอะทุกคน คือตอนแรกอะด้วยความที่ไม่ชินก็เลยขึ้นไปพอไถปุ๊บขาสั่น เพราะว่าด้วยความที่เหมือนมันพลิ้วๆอย่างนี้ใช่ไหมเออเราก็ต้องแบบใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึง แล้วก็เออแต่พอปรับตัวได้อะรู้สึกว่า ด้วยความที่หน้าบอร์ดมันกว้างอะเวลาเราก้าวอะเราเราจะแบบมีพื้นที่ในการหมุนในการก้าวทำแบบว่าเขาเรียกอะไร Peter Pan cross ร้อยแปดสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยทำได้ง่ายกว่าแผ่นที่มันแบบหน้าแคบกว่า แล้วก็พอเราทรงตัวไปแบบชินกับการทรงตัวถึงมันจะแบบโยกแยกโคลงเคลงอะแต่ว่าแบบเออรู้สึกว่ามันค่อนข้างมั่นคงแล้วสมดุลนะเพราะเมื่อกี้ก็คือยกล้อสองข้าง ไถไปอยู่สักพักหนึ่งเออมันก็ไม่ล้มแฮะก็ดีก็ดี นี่นะคุณ อันนี้ค่ะกับบอร์ด Rayne whip สี่สิบเจ็ด Peacock Deck ค่ะ แล้วก็ไปลองไปดูหรือถ้าเกิดใครสนใจบอร์ดตัวนี้ไปติดตามที่ร้าน fifty Degree Angle กันได้เลยนะคะ ไปกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งกันนะ นี่จะได้เผื่อทุกคนจะได้ซื้อตัวนี้มาลองเล่นกันจริงๆบ้าง เยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะ